สำหรับการลงทุนนั้นนะคะ สามารถแบ่งได้หลายลักษณะค่ะ จะมีลักษณะอะไรกันบ้างติดตามได้ในคลิปนี้ค่ะ การลงทุนนั้นนะคะ สามารถแบ่งตามลักษณะของสินทรัพย์ที่ลงทุนได้ตามอายุของสินทรัพย์ หรือตราสารทางการเงินค่ะ ได้แก่ตลาดเงินนะคะ หรือว่าตลาดทุน หรือสามารถแบ่งตามลักษณะของตราสารทางการเงินได้ค่ะ อย่างเช่น ตลาดตราสารหนี้และตลาดตราสารทุน รวมถึงยังสามารถแบ่งตามลักษณะการส่งมอบและชำระราคาได้ด้วย อย่างเช่น ตลาดที่ส่งมอบทันที และตลาดซื้อขายล่วงหน้า เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปรู้จักกับสินทรัพย์การลงทุนประเภทต่างๆกันค่ะ ตลาดเงินหรือ Money Market นะคะ เป็นตลาดของการกู้ยืมหรือจัดหาเงินทุนระยะสั้นที่มีอายุไม่เกิน หนึ่ง ปีค่ะ ซึ่งสินทรัพย์ที่ลงทุนในตลาดนั้นนะคะ จะเป็นตราสารที่แสดงความเป็นหนี้ มีความเสี่ยงต่ำ และมีสภาพคล่องสูง เน้นการบริหารสภาพคล่องของผู้ออกตราสารเป็นหลักนะคะ เช่น ตั๋วเงินคลัง พันธบัตรรัฐบาล และพันธบัตรรัฐวิสาหกิจเป็นต้น ซึ่งเราสามารถที่จะลงทุนในสินทรัพย์นี้ ผ่านกองทุนที่ลงทุนในพันธบัตรรัฐบาล หรือตราสารหนี้ที่ออกโดยรัฐบาลได้ค่ะ ส่วนตลาดทุนหรือ Capital Market เป็นตลาดที่มีการซื้อขายตราสารทางการเงินที่มีอายุมากกว่า หนึ่ง ปีขึ้นไปนะคะ อย่างเช่น หุ้นสามัญ หุ้นกู้ หรือตราสารหนี้ และพันธบัตรประเภทต่างๆ เพื่อที่จะนำมาใช้ในการลงทุนระยะยาว ซึ่งก็จะมีการซื้อขายผ่านตลาดตราสารทุนและตลาดตราสารหนี้ ซึ่งเราสามารถลงทุนในสินทรัพย์เหล่านี้ได้ทั้งทางตรง อย่างเช่น การซื้อหุ้นของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ หรือการซื้อตราสารหนี้ที่ออกโดยเอกชน หรือลงทุนทางอ้อม โดยการลงทุนในกองทุนที่ลงทุนในหุ้น หรือกองทุนที่ลงทุนในตราสารหนี้ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งก็จะถือว่าการลงทุนในตราสารดังที่กล่าวมานั้น ก็จะเป็นการลงทุนในตราสารที่ส่งมอบทันที หรือ Spot Market นั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ คือตลาดซื้อขายล่วงหน้าหรือว่า Future Market นะคะ ซึ่งเป็นตลาดที่ผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายทำการติดต่อกันค่ะ โดยมีการทำสัญญาแล้วก็กำหนดสินค้า รวมถึงเงื่อนไขการซื้อขายไว้ก่อนเป็นการล่วงหน้า แล้วก็เป็นการส่งมอบแล้วก็ชำระราคาในอนาคตตามที่ระบุในสัญญาด้วยนะคะ โดยจะมีสินทรัพย์ลงทุนหลักๆ สาม ชนิดค่ะ อันแรกเลยก็คือสัญญา forward อันที่สองคือสัญญา future และ สาม สัญญา option ซึ่งสินค้านั้นนะคะจะมีการส่งมอบจริงๆ หรือจะส่งมอบโดยการชำระราคาก็ได้ค่ะ อย่างเช่น การลงทุนใน Gold Future อาจจะมีการชำระนะคะเป็นแบบเงินสด หรือส่งมอบทองคำจริงๆ ตามสัญญาก็ได้ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขสัญญานั้นๆค่ะ หรือจะเป็นการลงทุนในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ Future ด้วยเช่นเดียวกันนะคะส่วนสินทรัพย์ทางเลือกนะคะ คือสินทรัพย์ที่มีลักษณะพิเศษต่างจากตราสารทุนหรือว่าตราสารหนี้ค่ะ แต่ก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องหรือเชื่อมโยงกันได้นะคะ อย่างเช่น การลงทุนใน Trust เพื่อการลงทุนนะคะ หรือกองลีดที่อาจจะนำทรัพย์สินที่อยู่ในบริษัทจดทะเบียนมาขายให้กอง Trust ได้ค่ะ โดยสามารถแบ่งสินทรัพย์นะคะที่ลงทุนในกลุ่มนี้ได้หลากหลายนะคะ อย่างเช่น Lead Infrastructure Fund หรือ ไอ เอฟ เอฟ หรือจะเป็น Cryptocurrency เป็นต้น ซึ่งเรานั้นสามารถลงทุนในสินทรัพย์เหล่านี้ได้โดยตรงค่ะ จะเห็นได้นะคะว่าสินทรัพย์เพื่อการลงทุนนั้นมีความหลากหลายค่ะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะมีสินทรัพย์เพื่อการลงทุนที่เพิ่มมากขึ้นในอนาคตด้วย ซึ่งการลงทุนนะคะในแต่ละประเภทนั้นค่ะ ก็จะมีข้อจำกัดนะคะ อย่างเช่นเรื่องของความเสี่ยง หรือผลตอบแทนต่างๆที่ไม่เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ผู้ลงทุนหรือว่านักลงทุนควรต้องมีการศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดรอบคอบก่อนที่เราจะตัดสินใจลงทุนนะคะ เพื่อที่จะช่วยให้เรานั้นสามารถลงทุนได้ตรงกับความเสี่ยงที่เราสามารถยอมรับได้ แล้วก็เป็นการสร้างผลตอบแทนตามที่เราคาดหวังไว้ได้ในอนาคตค่ะ